ครับในเรื่อง ระบบขนส่งสาธารณะภายในเขตเทศบาลนครตรังนะครับ ก็เป็นหนึ่งในปัญหาของเรานะครับ ที่เราทีมโอกาสใหม่นครตรังนะครับไม่ว่าจะเป็นผมผู้บริหารนะครับ สมาชิกของเรานะครับ ได้มาถกคิดกันจนเสนอเป็นนโยบายขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษาไปแล้วนะครับนโยบายที่เราบอกว่าคือ EV bus EV bus คืออะไรนะครับ EV bus ก็คือ รถบัสพื้นเตี้ยไฟฟ้านะครับ ตรงนี้เราบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องระบบขนส่งสาธารณะที่คนที่เข้ามาบ้านเราเนี่ยเดินทางไม่ถูกนะครับ ไม่รู้จะไปเรียกรถตรงไหนไปลำบากนะครับ และคนในบ้านเมืองเราเองก็จำเป็นจะต้องใช้ขนส่งแบบนี้เหมือนกันนะครับ การทำเส้นทางเนี่ยเฟสแรกนะครับ ผมก็ได้ประเมินไปแล้วว่าเราจะทำบริเวณรอบไข่แดงของนครตรังนะครับ ซึ่ง จากง่ายๆเริ่มจากหน้าสถานีรถไฟไปยังอนุสาวรีย์ได้ก่อนนะครับ ลูปนี้1ลูปนะครับจะมีเส้นทางอยู่ประมาณไม่เกิน8กิโลเมตรนะครับและจะมีจุดรับย่อยๆๆๆๆนะครับจุดต่างๆสามารถใช้รถ4คันนะครับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปฉะนั้นการรอเนี่ยจะไม่เกินประมาณ15นาทีนะ ส่วนในเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยจะต้องเข้ามาดูว่าปริมาณการใช้ของแต่ละวันเป็นยังไงนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยไม่แพงหรอกครับเพราะว่าเทศบาลสงขลานะเมืองสงขลาเท่าที่ทราบมาเนี่ยเขา kick off แล้วเขาทำกันไปแล้วนะฮะแถมทำได้ดีกว่านั้นคือประกาศว่า2บาทตลอดสายนะเราอยากมีอย่างนั้นเหมือนกันเป็นนโยบายที่เราคิดขึ้นมานะครับถามว่าทำไมทำได้ถูกเพราะว่าต้นทุนทางด้านพลังงานเนี่ยต่างกันนะครับกับรถน้ำมันนะ ของไฟฟ้าเนี่ยคิดเป็น1ใน4ของรถน้ำมันเท่านั้นเองนะครับต้นทุนด้านพลังงานตรงนี้เป็นโครงการที่โอกาสใหม่นครตรังและผมผู้สมัครนายกเบอร์ 4ได้นำเสนอไปแล้วครับ ครับตอนนี้ต้องเข้าใจเรื่องภูมิศาสตร์ของเมืองตรังกันก่อนนะครับเมืองตรังมีลักษณะเป็นแอ่งเป็นถ้วยนะครับหรือเรียกว่าหลุมขนมครกนะฉะนั้นน้ำจากรอบนอกจะไหลเข้ามาที่เทศบาลนครตรังของเรานะครับ ครั้งล่าสุดที่เราเคยท่วมใหญ่นะน้ำมาจากเขาจำปานะครับก็ไหลมาจมตรงบ้านตรังวิลเลจนะครับ ตอนนี้นะครับภาครัฐเขาก็ตื่นตัวก็ทำโครงการแก้มลิงนะครับมีโครงการ ทำคลองน้ำเจ็ดนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นพื้นที่รับน้ำแต่ถามว่าเพื่อป้องกันอีกครั้งหนึ่งเราต้องมาดูโครงข่ายของระบบระบายน้ำของเราให้ดีนะครับว่า slope เป็นไปได้หรือไม่เนื่องจากเราบอกเรารู้ลักษณะเราเป็นแอ่งนะครับน้ำจะออกไปทางไหนนะครับและสภาพความเป็นอยู่ของเครือข่ายต่างๆเหล่านี้ยังสมบูรณ์ 100% หรือเปล่าหรือมีปลักหักพังไปแล้วนะครับหรือว่าต้องมีการขุดลอกนะครับเพราะหลายครั้งเหมือนที่ผมไปลงพื้นที่มาเนี่ยผมไปดูนะครับพื้นที่รับน้ำเหล่านี้ในคูระบายน้ำเนี่ย ก็จะเจอเศษวัสดุที่ไม่พึงประสงค์นะไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้างนะครับกิ่งไม้เอ่ยอะไรเอ่ยตรงนี้เข้าไปกองเต็มหมดเลยเช่นพื้นที่หลังสนามกีฬาเนี่ยเราก็ไปเจอมาแล้วนะครับวันนั้นฝนตกหนักก็เจอละ ในคูระบายน้ำเนี่ย รับน้ำเต็มที่แล้วครับตรงนี้เข้าไปก็ดำเนินการทันทีครับ คือถ้าดูนโยบายของผมที่พูดกันไปตั้งแต่วันที่1 เมษายนนะผมชูเลยเรื่องเศรษฐกิจว่าเรามีทีมเศรษฐกิจเข้าไปแต่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเรากำหนดให้มี4เขต4ตลาดชุมชน ไม่ได้หมายความว่าผมจะต้องไปสร้างตลาดใหม่นะ คำว่าตลาดชุมชนนี่หมายถึงการรวมกันของกลุ่ม พ่อค้าแม่ค้ามาขายของนะ ฉะนั้นยิ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนได้ยิ่งดีนั่นคือมีรายได้และทุกคนช่วยกันก่อให้เกิดวิสาหกิจชุมชนขึ้นมานะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับกระพังสุรินทร์เนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่จะปักหมุดนะครับว่าการค้าขายรอบกระพังเนี่ยจะต้องกลับมาอย่างเหมือนเมื่อก่อนนะไม่ว่าจะเป็นร้านขายเมี่ยงคำเอ่ยนะครับส้มตำอะไรเอ่ยแต่ต้องมีการจัดระเบียบมีที่ขาย ที่ระบุไว้เป็นหลักชัดเจนนะครับมีที่นั่งกินมีห้องน้ำที่สะอาดนะครับอีกอันนึงนะครับถนนหลังตลาดเนี่ยเราก็วางแผนกันแล้วว่าเอ๊ะเราจะทำเป็น สตรีทฟู้ดได้หรือไม่นะครับเหมือนปีนังมีการขายตั้งแต่6 โมงเย็นถึง3 ทุ่มขายอะไรล่ะขายอาหารวิถีชาวตรังนะครับของอะไรที่คนตรังทำแล้วอร่อยนำเสนอนักท่องเที่ยวเข้ามากินมาใช้กันนะครับอีกอันก็คือสวนน้ำเที่ยงนะครับสวนน้ำเที่ยงเนี่ยเราอยู่ใกล้เซ็นเตอร์พอยต์เซ็นเตอร์พอยต์นี่เป็นถนนของกินสักเกือบ 100% นะสวนน้ำเที่ยงจะทำอะไรอย่าไปทำซ้ำกับเขาต้องช่วยกัน2ตลาดนี้ช่วยกันพยุงนะครับสวนน้ำเที่ยงก็เป็นตลาด handmade นะครับที่ หัวหินทำสำเร็จมาแล้วนะครับเป็นตลาด handmade อยู่ติดกับตลาดใต้ต้นขามตลาดซีสดานะครับ2ตลาดนี้พยุงเศรษฐกิจขึ้นมาด้วยกันนะครับอีกอันนึงที่เราปักหมุดว่าจะทำก็คือว่าหลังรางรถไฟนะครับหลังรางรถไฟตรงนั้นเนี่ยก็ขยายเรื่องถนนคนเดินรางรถไฟไปนะครับและบริเวณหน้าหอสมุดหน้าหอจดหมายเหตุนะ ก็เรามีพี่น้องมุสลิมอยู่ที่นั่นเราก็อยากเปิดพื้นที่การขายให้เขานะครับเป็นถนนสายอาหารฮาลาลได้ไหมเพราะเรามีนักท่องเที่ยวมาเลเซียสิงคโปร์เข้ามา ดังนั้นนะครับเมื่อเห็นว่านโยบายของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ระบบขนส่งสาธารณะ นะครับนโยบาย4เขต4ตลาดชุมชนเนี่ยพอมันเชื่อมโยงกันแล้วเนี่ยมันเป็นการยกระดับเศรษฐกิจขึ้นมานะครับเป็นการสร้างปัจจัยบวกทางเศรษฐกิจขึ้นมาครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ในนโยบายข้อที่5ของผมนะถ้าติดตามกันมาตั้งแต่ต้นนะครับเราบอกว่าเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลการจัดการสวนสาธารณะรวมถึงสนามกีฬานะแต่วันนี้เดี๋ยวขอพูดเรื่องสวนสาธารณะ เราบอกว่าพื้นที่สวนสาธารณะนี่หมายถึงทุกคนได้ใช้ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือคนแก่เด็กก็ต้องมีโซนนิ่งของเขานะครับโซนนิ่งก็คือดูแลเรื่องความปลอดภัยนะไม่ใช่เอาลูกเอาหลานมาเล่นต้องกลัวว่าเดี๋ยวคนนอกเข้ามาระวังกันยังไงเด็กหายหรือเปล่านะครับ หมาจรวิ่งเข้ามาไล่งับอย่างเงี้ยเราก็ต้องจัดโซนนิ่งนะครับ ส่วนของผู้ออกกำลังกายในสวนนะ สวนของเราเนี่ยใช้เขาเรียกว่า multifunction ออกกำลังกายด้วยฟื้นฟูร่างกายเข้าไปด้วย นะครับรอบสวนสาธารณะเขาพระชอยเนี่ยรอบที่เขาไปวิ่งไปเดินกันเนี่ย 1.8 กิโลเมตร ออกจากหอธรรมาภิบาลไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ ห้องน้ำมีอยู่จุดเดียวนะครับไปทำห้องน้ำเพิ่มได้ไหมนะครับระบบแสงสว่างเป็นยังไงนะครับมืดใช่ไหมนะครับก็ไปปรับปรุงนะครับสำคัญเลยระบบกล้องวงจรปิด CCTV ที่ผมบอกว่าไปติดเพิ่มให้เขารวมถึงระบบ Emergency Call นะครับคุณเกิดเหตุคุณกดและใครเราไปช่วยนะครับฉะนั้นเทศบาลเนี่ยถ้าดูเรามีการซื้อรถกอล์ฟไฟฟ้ามาแล้ว4คันตั้งแต่สมัยหลายสมัยแล้วนะครับ ตอนนี้เอากลับมาใช้งานเป็นรถตรวจการประจำสวนสาธารณะดีหรือไม่นะครับเกิดเหตุอะไรเรารู้ทันท่วงทีเราเข้าไปให้การช่วยเหลือนะครับสหกระพังสุรินทร์ก็จะทำอย่างนี้เช่นกันนะครับดังนั้นด้านสาธารณะผมเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขอพูดไปถึง ตัวสนามกีฬาด้วยนะครับสนามกีฬาเราบอกว่าคนทุกเพศทุกวัยไปใช้กัน เราบอกว่ามีหลายประเภทกีฬาที่อยู่ที่นั่นนะเทนนิส นะครับฟุตบอลมีนะครับบาสเกตบอลมีนะครับ เด็กรุ่นใหม่เขาบอกว่าพี่โอครับผมอยากเล่นสเก็ตบอร์ด ผมอยากเล่นโรลเลอร์เบลดเหรอ ไม่มีที่เล่นให้เขาทุกวันนี้ก็เลยไปเล่นกันที่หลังตลาดชินตา นะครับซึ่งเป็นที่เอกชนก็ต้องขอบคุณเจ้าของตลาดชินตาที่เขาอนุเคราะห์สถานที่นะแต่ผมมองว่าเทศบาลเราก็มีพื้นที่ที่ทุ่งแจ้งเรามีเยอะเลย เราก็แบ่งโซนไปให้เขาได้ไหมนะครับทำให้ปลอดภัยนะครับทุกคนเข้าไปเล่นด้วยกันได้ไปหัดเรียนกันได้กีฬาใหม่ๆเหล่านี้ก็เป็นที่นิยมอยู่นะครับเราก็ทุกคนนะครับได้สิทธิ์พวกนี้เท่าเทียมกันนะครับ ครับก็ อย่างที่บอกนะครับพวกเราโอกาสใหม่นครตรังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผมผู้สมัครเบอร์4นะครับทีมผู้บริหารนะครับสทเขต1นะครับ19 20 21 22นะเขต3เขต4ก็19 20 21 22และเขต2 3 4 5 6เนี่ยเราทำโครงการเหล่านี้เนี่ยเราคิดร่วมกันมานะครับดังนั้น5นโยบายของผมเนี่ยถ้าชอบนะครับไปเลือกแล้วก็เลือกสมาชิกผมไปด้วยเพราะว่าทุกคนคิดกันมาตั้งแต่แรกทุกคนสามารถนำนโยบายเหล่านี้ลงพื้นที่ได้จริงนะครับยังไงก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะครับ11พฤษภาคมนี้นะครับเข้าคูหากาเบอร์4นะครับแล้วก็กาลูกทีมของผมไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ